โอเคค่ะหัวฟูขนาดนี้ก็คือเมื่อกี้ไปแว้นมอไซค์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมก็คือพันกันมากแบบ สางแบบ แทบจะไม่ออกเลยนะที่ไปเมื่อกี้ก็เพื่อที่จะมาดูว่าหวีขนหมูป่าเนี่ยมัน มันหวีได้จริงไหมเดี๋ยวจะมาลองหวีที่มี คือถ้ามันเป็นหวีธรรมดา คือมันก็น่าจะหวีออกแต่ว่ามันเจ็บอะ วะมันไม่ไปเลยวะ เออ เชี่ยมันจะพันกันแล้วเนี่ยจริงๆนะเนี่ย มันไม่ลงจริงแล้วเนี่ย เจ็บ เดี๋ยวเรามาลองหวีของแบรนด์ถนอมคือเนี่ยเพิ่งได้มาเลย แบบเพิ่งได้มาจริงๆแล้วจะแกะให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนี่ก็คือสั่งมาจากตอกตอกแพ็กเกจเขาก็น่ารักนะเห็นปะ เออน่ารักดีอะของแบรนด์แบรนด์ถนอมนะคะ เขาติดแน่นเกินไปปะกันไกลดีกว่า เขาเป็นหวีแบบขนหมูป่า อุ้ยน่ารักอ่ะ อ่ามีถุงให้ด้วยอ่ะชอบตรงนี้เลยอันนี้เนี่ยสั่งไซส์อะไรมาวะเนี่ยลืมอ่ะก็คือไซส์ ใกล้เคียงกันอยู่อันนี้จะใหญ่กว่านิดนึง นี่คือหน้าตาของหวีขนหมูป่านะคะของแบรนด์ถนอม สิ่งที่เขาให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ค่ะคือเอาไว้ทำอะไรรู้ปะเอาไว้เขี่ยผมที่มันติดหวีอ่ะอ๋อเว้ยคือ เขาใส่ใจรายละเอียดจริงๆนะเห็นว่าแล้วพวก ผมอ่ะมันก็จะหลุดออกมาเลยขออภัยในความไม่ได้ล้างหวี ก็คือเส้นผมอ่ะมันจะหลุดออกมาเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าเออมันเป็นหวีที่สามารถใช้ได้จริงไหม หรือว่าคนเขาอวยกันไปทั่วอันนี้จะรีวิวแบบจริงๆเลยนะ อันนึงขอให้ทุกคนได้ดู เฮ้ยชิบ สภาพผมก็จะประมาณนี้นะคะแวนมอไซค์มา ไปกลับสองรอบ ตอนนี้เนาะเราลองอีกครั้งนี้ เฮ้ย เอ๊ะมัน หรือข้างนี้มันไม่พันเท่าข้างนี้ แป๊บนึงขอหวี แกมันไม่เจ็บจริงๆนะมันไม่เจ็บเลยมันแบบ โอ้ดีอะ แต่ก็มีผมร่วงติดออกมานะ After before คือเขาใช้อะไรมาทำอะมันคือขนหมูป่าจริงๆใช่ไหมอะทำไมมันไม่เจ็บอะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีขนข้างล่างอยู่ตรงนี้ป่ะมันก็เลยไม่เจ็บแล้วก็ไม่ล้างผม ใช่ไหม ข้างนี้เลยแล้วกันอะ ความรู้สึกของตอนที่ใช้ไอตัวนี้กับอันนี้มันคนละ feel กันเลยอะเมื่อกี้คือดึงแบบ หัวจะหลุดแต่ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยมันดีจริง เฮ้ยมันดี มันใช้ได้อะ มันใช้ได้เลยมันแบบไม่เจ็บเลยอะ แต่ผมหลุดนะผมก็มีร่วงหลุดติดออกมานะคะ เออแต่ มันไม่เจ็บเลยจริงๆอะเวลา เวลาหัวฟูแล้วแบบว่าหวีอย่างเงี้ยมันมันไม่เจ็บจริงๆนะทุกคนอันนี้พูดจริงๆจากใจเลยคือรีวิวจริงๆนะแบบไม่ไม่ได้โม้ไม่ได้อวยแบรนด์ด้วยนะ เฮ้ยคือคนที่จะต้องมีอีกสัก สองสามไซส์แล้วแหละ คือ ควรมีติดบ้านไว้จริงๆนะไอแบรนด์เนี้ย ไอหวีขนหมูป่าเนี่ยแล้วคือดีไซน์หวีเขาก็น่ารักอะอ๋อด้วยความที่มันเป็นไม้ใช่ไหมไม่รู้ว่ามันคือไม้อะไรนะแต่ว่ามันจับถนัดมือมากเลยอะ เฮ้ย ดีอะ อยากได้ไซส์อื่นอ่ะฉันอยากได้ไซส์แบบไซส์ S ด้วยอ่ะ คือเห็นว่าเขามีหลายไซส์มากเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าไซส์เนี้ยไซส์อะไรจำไม่ได้ว่าเป็น M หรือว่า L อุ้ยดีแกบอกเลยว่าควรมีอันนี้จริงๆพูดจริงๆคือมันดีจริงมันแบบคุ้มอะในราคาแบบแค่ไม่กี่ร้อยบาทแล้วแล้วแบบ ผมฉัน ผมเมื่อกี้กับผมตอนนี้